Tripping on back from the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' pay shit. Tell me never really gon' chase it. Yeah. Dreams to the play, no fake. Hands to the way, niggas know I ain't play. Fans to the break when I switch all day. Stance when I prance to the damn arcade. Sticking up signs, read, never mind me. Point to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no key. Never take a seat, bitch, you never gon' see. Play with the cape when I run along back. Change when I say that I stay with the Mac. Fake with the niggas coming back to the rack. Late to the game that I watch no back. Walk straight through, don't ask, don't shoot. Run real soon, no cash, no loot. Dreams fall short, no time, never knew. Never no rules, nigga, never no shoes. See no feud, intake, never stop. Got no tries on the goddamn block. Niggas think big, but you still a marker. Limited rigs, never fuck with the top. Hands on.
สวัสดีครับ ผมแอดมินจากวัยรุ่นปากน้ำนะครับ วันนี้ผมมาบุกร้าน Shop of Vpro มาดูกันว่าพี่เขาเจ๋งขนาดไหน เร็ว มาดูกัน อุ้ยมาแม่งบลูทูธเท่านั้นตอนนี้นะ ถ้าจะคุยกับเขารู้เรื่อง เดี๋ยวเราไป เราไปสวัสดีพี่ออฟกันดีกว่า สวัสดีครับพี่ออฟ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสปอนเซอร์หลักของทางวัยรุ่นปากน้ำนะครับ เดี๋ยวเรา มาสัมภาษณ์กันสดๆเลยกับพี่เขาว่า ในงานวัยรุ่นปากน้ำมันเจ๋งขนาดไหน และพี่เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับทางวัยรุ่นปากน้ำนั้น เราก็ ไม่มีอะไรจะ มาพูดเยอะนะ
อ่า
มามาดูผลงานพี่เขากันดีกว่าครับ ว่า พี่เขาทำอะไรบ้างทำเกี่ยวกับอะไร
อ่าโอเคครับคันคันนี้นะครับก็ จะเป็นอ่าเอาง่ายๆ เซตไว้สำหรับวิ่ง circuit โดยเฉพาะ นะครับ ใครชอบสายเลี้ยวก็เนี่ยผมเซตทรงเนี้ยประมาณเนี้ยได้
ทำอะไรไปบ้างครับพี่
สบายเลย ไม่มีอะไรฮะรถ circuit มีโช้คดีๆ ช่วงล่าง รีเทน ปรับแคมบง camber เครื่องอันนี้เป็นเครื่องพันห้าครับ standard ทั้งตัวประกอบใหม่ clearance ใหม่ มี cam เส้นเดียวครับ แล้วก็อุปกรณ์รอบข้าง
อืม
อ่า
ก็คือรถบ้านๆใช้งานก็คือสไตล์นี้เลยพี่
ใช้งานได้ขับโคตรสบายเลยครับ อืม เนี่ยครับ
อันนี้คือผลงานพี่ที่หนึ่งของพี่ออฟนะครับ เขาจะมีทั้งหมดสามโปรเจกต์ของเขาเลย
มีมีมีสามประเภทหลักๆ อ่านะครับ อีกอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น แนวสไตล์แบบอ่าใช้งานแต่งสวยสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ชอบในความแรงอะไรมากนะฮะ เนี่ยปาดฝา step หนึ่งเกียร์ออโต้ก็ทำได้ นะฮะเกียร์ออโต้ก็ทำได้ นะครับ เก็บห้องเครื่อง clean clean นะครับ ทำแนวอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือแนวนี้ที่เขาเรียกว่าบลูทูธไหมพี่ใช่ไหม
โล่งๆใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะก็แนวแนวนี้แหละครับ ที่กระแสมันกำลังมา
อันนี้ก็คือ
ตอนมอนงมอน้ำแผงองค์แผงแอร์ นะครับ ท่อน้ำสายถักอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือสไตล์รถโชว์ เน้นออกงานเดินสายโชว์อะไรเงี้ยครับ
ก็ว่าด้วยถ้าใจรักกันจริงชอบสายโชว์ก็ต้องมาร้านพี่ออฟแน่นอนครับเพราะงานคลีน
ครับ
อ่าอีกโปรเจกต์ครับพี่
อ่าอีกโปรเจกต์ก็คือ อ่า ประมาณว่าซิ่งวิ่งหลังถนนหรือวิ่งสนามก็ได้แล้วก็ใช้งานได้ด้วย เพราะผมจะไม่ค่อยเน้นทำรถที่สไตล์สไตล์ drag จ๋าใช้งานไม่ได้ทำแล้วต้องจอดอะไรเงี้ย
อืม
ผมจะไม่ค่อยทำแล้วนะผมทำตามสไตล์ที่ลูกค้าที่ผมมี
ก็คือเอาแบบให้มันวิ่งได้จริง อ๋อก็คือทำตามตามใจกูเนี่ยแหละ <laughs> เอาง่ายๆใช่
อ่า ส่วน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 ใหญ่ลูกค้าผมแนวไหนผมก็จะทำแนวนั้น
ก็คือเราไม่บังคับแนวกัน
ใช่ฮะใช่ฮะ
อันนี้ฝากผลงานตัวนี้ก็คือเห็นพี่บอกว่าต้อง
นะครับ อันนี้ก็เป็นแคมเดี่ยวอีกคันหนึ่งนะครับ อ่า เรื่องเรื่องความแรงเครื่องเนี่ย ผมไม่ได้เบ่งมาก เพื่อที่ให้มันใช้งานได้
อืม
นะครับ
ก็คือไม่ได้จอดโชว์อย่างเดียว
เป็นเครื่องแคมเดี่ยวอ่า
ก็คือใช้งานได้จริงๆซิ่งจริง
ครับ ใช่ครับ คันคันนี้เป็นพันเจ็ดนะครับ ก็โอท็อปไม่ได้เน้นของแท้หมด ไม่ได้เป็นลูกแอร์ลงแอเรียสหรืออะไรอ่า
อืมก็คือไม่ไม่ไม่ได้เน้นว่าทุนสูง
สไตล์แบบอ่า ใช่ งบงบกลางๆ
ทุนบ้านๆซิ่งได้
วัยรุ่นทั่วไปสามารถทำได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเค
แต่คันนี้รายละเอียดยังไม่เสร็จ เดี๋ยวไปเจอกันในงานฮะ
เจอแน่นอนนะครับพี่คันนี้
ฮะ ในในงานนี้พร้อมวิ่งอยู่แล้ว เพราะว่าคันนี้ต้องไปวิ่งสิ้นเดือนครับ
<laughs> ยินดีครับพี่
อ่าต้องไป Honda Day ครับ งานนี้
อ่ะ
ผมผมออฟนะครับ ก็อู่ก็ Shop Off Vpro ง่ายๆอ่า
ร้านอยู่ตรงไหนเอ่ยครับพี่
อยู่น้ำแดงฮะ ตลาดน้ำแดงเทพรักษ์แปดสิบนะครับ ทำ Honda ล้วนๆเลย ส่วนใหญ่เน้นพวกสามประตู อี จี เค อะไรอย่างเงี้ยฮะ เครื่องแคมเดี่ยวอ่ะ ลูกค้าจะชอบมาหาผม
อืมก็ทำจบครบที่เดียวเลย
ซะโซนเนี้ยนะฮะใช่ฮะ ทำซิ่งทำสวยงามอะไรอย่างเงี้ยฮะ จัดทรงอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้หมดเลย
ก็ เราเราให้พี่ออฟฝากถึง
แล้วก็ จะพูดเรื่องกลุ่มนิดนึง
อ่าได้เลยพี่
คือผมก็ตกข่าวมากเลยบอกตรงทำแต่งาน จริงนะ วันที่ไป มิตติ้ง ที่ปั๊มบางจากอ่ะ
ครับผม
ผมก็เพิ่งรู้เมื่อตอนบ่ายๆเอง
อ่าฮะ
เออว่าเอ้ยมี มิตติ้ง กัน เห็นในฟีดข่าวเด้ง ปกติทำพอทำแล้วไม่ค่อยได้ดูเฟซไง พออัพเฟซเสร็จก็
งานพี่เยอะไงใช่
ทำงานละ เออ โอ้โห รีบล้างรถแว็กกว่าจะได้ออก
ก็คืองานครั้งแรกของงานงานครั้งแรกของวัยรุ่นปากน้ำที่ปั๊มศรีนครินทร์
เกือบสามทุ่มอ่ะ ใช่เพราะเห็นมัน รวมหลายกลุ่ม หลายยี่ห้อมาก
ก็คือแนวทางดี
อ่า แล้วแบบเอ้ยน่าไปเว้ย
ผลตอบรับได้
เออ มันน่าจะมีอะไรที่แบบหลากหลายมากกว่างาน Honda ที่ผมเคยไป
อ่าใช่พี่เพราะคือมันคืองานรวมโซนเลยของสุดสมุทรปราการเรามันได้เจอรถเจ๋ง
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่แล้วใช่ แล้วชอบด้วย แม่ง วัยรุ่นปากน้ำ มันก็ เฮ้ยเราไม่ได้อยู่ปากน้ำแต่เราไปได้
ๆชื่อแม่งบอกอยู่แล้ว
เราเคยไปปากน้ำไง
อ่า <laughs> อ่ะ
<laughs> ใช่ป่ะเออ
เดี๋ยว พี่ออฟเขาจะบอกครับว่างานวัยรุ่นปากน้ำครั้งนี้พี่ออฟเขามี
ก็
อะไรไปแจกกับพวกเราฟังจากปากพี่ออฟเลย
ก็ ก็ มันเป็นอู่อ่ะก็ของแต่งอะไรก็คงจะไม่ได้มีไปแจกนะฮะแต่ว่าอาจจะแจกเรื่องการ service รถการตรวจเช็ครถอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ที่คิดไว้นะครับเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะมี รถทุกคันมันต้องตั้งวาล์วอยู่แล้วเดี๋ยวผมจัดแพ็กเกจนี้ให้เลยตั้งวาล์วนะฮะล้างลิ้นเช็คกำลังอัดนะครับสามรายการเนี่ย
จัดไป
ต้องมีเป็นคือถ้าทำสามรายการนี่ต้องมีพันกว่าบาทกับ สองพัน อยู่แล้ว อ่าผมให้แพ็กเกจเนี้ยเป็น gift set สามรายการนะครับหนึ่งคันทำได้สามรายการเลย
อ่ะ ฟรี
ผมให้ผมให้ห้าคัน
โอ้โหฟรีห้าคันเลยพี่
ครับครับในงานนะครับเดี๋ยวจะมีการแจกอะไรยังไงเดี๋ยว
เพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปดูกันหน้างานว่าพี่ออฟจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไปให้อีก
ดูอีกทีนะอ่าวิธีการว่าจะให้ยังไงอะไรหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ให้ห้าคันนะครับพวกรถพวกอย่างเงี้ยแนวแนวผมเนี่ยมาได้เลย
อ่ะ
นะครับเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวแจ้งอีกทีที่หน้างานนะครับ
โอเคครับยังไงก็ฝากให้พี่ออฟครับ ฝากกับ วัยรุ่นปากน้ำนะครับในในทีมงานวัยรุ่นปากน้ำว่างานนี้ควรไปขนาดไหนไม่ควรพลาดใช่ไหมเดี๋ยวคุยเขาไม่รู้เรื่องนะ
อุ้ยใช่พลาดไม่ได้เลยงานเนี้ยเพราะว่า มัน ผมอยู่มาก็ยังไม่เคยนะที่จะแบบ
มาเจองานใหญ่อย่างนี้
มีงานใหญ่รวมตัวกันอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็เจอแต่โซนอื่นอะ
อ่าใช่ครับพี่
โซนบ้านเรานี่ยังไม่ค่อยมีเลยส่วนใหญ่ก็จะกลุ่มใครกลุ่มมันใช่ป่ะรู้แต่ยิ่งยิ่งแต่ก่อนสมัยปั๊มเจ็ตอะไรนู่นอะ
อ่าฮะ
แล้วก็ drop ยาวเลยฝั่งเนี้ย
อ่ะ
ใช่ป่ะรถซิ่งมันจะไปอยู่ฝั่งอื่นกันหมด
ถูกครับ
อ่าแต่ฝั่งเราก็มีนะแต่ไม่ค่อยออกทำงานกันเยอะเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> อ่ะก็ล่าสุด ที่เราคุยกันกับพี่ออฟก็ได้ผลสรุปในแค่นี้ครับพี่ก็คือเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่ออฟตัวเป็นๆในงานวัยรุ่นปากน้ำกับสปอนเซอร์ ผู้ใหญ่ใจดีครั้งนี้ขอบคุณที่พี่ออฟมาเป็นสปอนเซอร์ด้วยครับแล้วก็ฝาก
ครับ ครับครับยินดีครับ
ติดตามพี่ออฟด้วย
ฝากด้วยครับเดี๋ยวในงานเจอแน่คันนี้
อ่ะเสร็จทันใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ได้รถของเทพนะครับโอท็อป ใครใครชอบสไตล์โอท็อปไม่เน้นของเทพ
มาเจอคันนี้ได้เลย
เจอดูคันนี้ได้เลยฮะ
กับตัวเป็น
Dreams to the play, no fake. Hands to the way, niggas know I ain't play. Fans to the break when I switch all day. Stance when I prance to the damn arcade. Sticking up signs, read, never mind me. Point to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no key. Never take a seat, bitch, you never gon' see. Play with the cape when I run along back. Change when I say that I stay with the Mac. Fake with the niggas coming back to the rack. Late to the game that I watch no back.